ยำลูกชิ้น
แล้ว มันอยู่ตรงไหนเนาะ
นี่มันมีเขียงมันเยอะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาแกง
มันมีใน
อะไรอ่ะ
มันก็มีแต่แนวน่ากินเนาะ
นี่นมเนี่ย อ้าวสวัสดีลูก
แล้วข้าวผัดกล่องเท่าไหร่ ห้า
ทุกร้านเราคนมีสตางค์ไปทุกร้าน ดูมั่ง ดูมั่งซื้อมั่งแล้วแต่อารมณ์ เป็นเด็กชอบมาก
ใช่หนูก็ชอบมาก
แต่มันอันเล็กๆนะ ทุกร้านเราคนมีสตางค์ไปทุกร้าน ดูมั่ง ดูมั่งซื้อมั่งแล้วแต่อารมณ์ เป็นเด็กชอบมาก
ใช่หนูก็ชอบมาก
แต่มันอันเล็กๆนะ
มีสี่เป็นหก
ห้านี่อีก เอาห้า
กรรไกรมันอันเด้ กรรไกรมาตัด
มันข้าวเหนียวมะม่วงกรอบ
กินได้โอ้โหของเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ไง นี่ไงนี่
อย่างเดียว
มีสี่เป็นหก
ห้านี่อีก เอาห้า
กรรไกรมันอันเด้ กรรไกรมันอันเด้ กรรไกรมาตัด